เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่นกระดิ่งครับ วัยรุ่นกระดิ่งวัยรุ่นกระดิ่ง เฮ้ยอย่าอย่าอย่าสู้อย่าสู้ อย่าสู้ อย่าสู้กับพี่ ยอมมาซะไอ้น้อง ยอมจำนนซะโดยดี น้องจะได้ไม่เจ็บตัว ไอ้น้องไอ้น้อง อย่าสู้ไอ้น้องเฮ้ยกระสูบ กระสูบจุด โอ้โหไอสัตว์วัยรุ่นเม็ดโฟม กระสูบแดก ไอ้ควยโง่อีกแล้วเวลากลัวเหยื่อปลอมมาไม่ตีไอ้ไอ้ไม่กิน มึงแม่งโง่จริงๆเลยไอ้ควยทอก เป็นไง โธ่ ว้า ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับดูดิเกี่ยวทั้งตัวเกี่ยวทั้งปากโหของแท้ อืม เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา น่าจะต้องไปหากิจกรรมอะไรทำให้มันเหนื่อยๆกว่านี้สักหน่อยวะ ดูแล้ว สุขภาพไม่ค่อยดีเลย แบบนี้ถ้ามีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าแนวระนาบเนี่ยมันอาจจะสู้ไม่ได้นะเนี่ย ไปครับ ปุ๊บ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  วันนี้ก็ถอนตัวกันไปสามรายแล้วนะครับ เหลือเราคนเดียวเราไม่ยอมนะครับ เราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว กระดิ่งดังก็คือ เสียงสวรรค์ของเรา โอ้โหพอกลางปุ๊บเป็นไงไอ้สัตว์แดดเปี้ยง แห้งเร็วจริงๆ วัยรุ่นสายกระดิ่งเอาอีกแล้วอ้าวเฮ้ย โอ้โหจะจะเลยตะกี้ <laughs> เหี้ย วัยรุ่นสายกระดิ่ง อือหือปลาอะไรกินวะเมื่อกี้เอาเรื่องนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมัดกระดิ่งของเราไว้เหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่ มัด ตะกร้อเสริมไว้อีกอันหนึ่งเราจะได้ปั้นเหยื่อแล้วก็เอาไปเปลี่ยนได้เลย เราอุ๊ยไอสัตว์ ปักมือนี่มึงนี่คมจริงๆเวลาปลาไม่อยากจะอยู่ในเย็ดคก เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย วัยรุ่นกระดิ่งครับ วัยรุ่นกระดิ่ง วัยรุ่นกระดิ่ง เฮ้ย อย่า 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 อย่าสู้ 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 อย่าสู้กับพี่ ยอมมาซะไอ้น้อง ยอมจำนนซะโดยดี น้องจะได้ไม่เจ็บตัว ไอ้น้อง ไอ้น้อง อย่าสู้ไอ้น้อง เฮ้ยกระสูบ กระสูบจุด โอ้โห ไอสัตว์วัยรุ่นเม็ดโฟม กระสูบแดก ไอ้ควยโง่อีกแล้ว เวลากูเอาเหยื่อปลอมมาไม่ตีไอ้ควยไอ้ไม่กิน มึงแม่งโง่จริงๆเลยไอ้ควยทอก เป็นไง โธ่ ว้า เหี้ยโง่ มึงนี่โง่ได้ใจ มีเหยื่อปลอม ดีๆให้กินแบบหรูๆเลยไม่เอา อืม <laughs> ไอ้เหี้ยปลากระสูบกิน เฮ้ย เวลา โอ้โหไอ้เหี้ยปล่อยก่อนแม่งเอ้ย สัตว์เอ้ย เอาอยู่นี่หว่า อ้าวหลุดแล้ว ด้วยยังอยู่เอ้ยอยู่ตัวเล็ก อยู่ครับผม ทำไมมันวิ่งแปลกๆวะเนี่ย อยู่นะครับ นี่ แม่งวิ่งแปลกมากเลย ปลาวัยรุ่นเม็ดโฟม <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เห็นไหมคุณเห็นไหม สงสัยจะไม่อยู่ครับตัวนี้ ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ แม่ยังตามมากินด้วยเมื่อกี้ เอาไอ้เหี้ยปลาเล็กอยู่ครับอยู่ นี่นะครับ <laughs> เฮ้ย มันกินจนแบบเบามากจนแบบเราไม่คิดว่ามันจะอยู่อ่ะ โอ้ตายตายชีวิต น่าจะได้อีกตัวนึงแล้วนะครับ โอ้โห สงสัยว่าผมแม่งจะต้องมานั่งข้างล่างแล้วมั้งเนี่ย ปลามันเข้าแล้วอะครับ ปลามันเข้าแล้ว ปลามันเข้าเหยื่อแล้วเนี่ย เข้ารัวๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แม่งเหมือนจะเอา เฮ้ย นี่นะครับ จะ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  จะอยู่ไหมนะอีกเรื่องนึงนะครับ แต่สับแล้ว โอ้โห แม่งดูกัดดิ กระสูบ กัดปังเลยเมื่อกี้ กระดูกแตกหมดแล้วมั้ง แทนแทนแทน ไป เรา ที่เดิมของเรา ฮึบ วัยรุ่นเม็ดโฟมนะครับ กิน เออ เดี๋ยวต่อไปเอาใส่กับแป้งนี้ดีกว่า แล้วก็ แล้วก็พอเต็มแล้ว พอได้เยอะๆ แล้วค่อยเอาไปใส่กระชังทีเดียวดีกว่ามั้ง มันจะเดิน ให้เอาอีกแล้วครับ อีกแล้ว เอาอีกแล้ว ครับ โอ้โห ตายตาย นี่นะครับ เดี๋ยวใส่นี่ไว้แล้วกัน อู้ ตาย ปลามันเข้านะครับ เป็นฝูงเลยครับผม อันนี้แทบไม่ทันนะครับ ใส่นี่ไว้แล้วกัน โอ้โห <laughs> วิ่งอย่างกับกระโดดเลยครับผม ตอนนี้ โอ้ย สงสัยจะต้องนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง โอ้ย ไม่ไหวเว้ย เดินขึ้นเดินลงเหนื่อย ได้อีกแล้วนะครับ โอ้ย โคตรสุดเลยครับ เดินขึ้นเดินลง ตอนนี้ อยากจะบอกว่าเหงื่อแตกท่วมเลย โอ้ย เออ มา เฮ้ย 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 โอ้โห อยู่ไหมล่ะเนี่ย สงสัยจะไม่อยู่นะครับ กินขนาดนี้ โอ้ย อยู่ อยู่ครับ ถ้ากินเฉียงๆนี้อยู่ โอ้โห อยากให้เห็นว่าอาการมันกินเมื่อกี้อะ เออ เนี่ย ตัวแค่นี้เอง โอ้โห กินซะแบบคันแทบตกน้ำอ่ะ เหี้ยเอ้ย เห็นไหม คุณเห็นไหม ชัดแจ๋วเลยใช่ไหม เห็นไหม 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 ผมรอได้ นี่ หลับช้าๆเลย ครับ หึ ไม่อยู่เหรอ อยู่นะครับ แต่ตัวเล็กมากเลย นี่นะครับ นี่ เออ โอ้โห ตึงหมดนะครับ เฮ้ย เอาแล้ว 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 นี่นะครับ เฮ้ย หลุดหรือเปล่า ทำไมอยู่ดีๆก็หยุดวิ่ง อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ แทนแทนแทน อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสายอนุรักษ์อีกกูแม่งเอ้ยอันนี้มันปลากินหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ปลากินจริงๆด้วย เอ้ย มานี่เลยมึงมานี่เลย โอ้โหสัตว์ปะทู เป็นไงล่ะโอ้โหระดับนี้แล้ว สองตัวเลย วันนี้ เป็นไงมันเหมือนรู้เลยเมื่อกี้ปล่อยไปตัวหนึ่งแล้วก็ได้เพิ่ม มาเป็นสองตัว นี่แน่ อยู่หรือเปล่าจ๊ะ เหมือนจะอยู่นะจ๊ะ ค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมา ยอมซีโรราบซะโดยดีพ่อหนุ่มฟับ แทนแทนแทน แปด ขีด
Step to step by walking away.
โอเค วันนี้ได้ปลาแปดขีดนะครับ
Cause I wanted to stay, but you tear me apart. Where are you coming from, worry? Who's she kissing your shoulders? I can't stop every time when you calling me back, and your voice is the one thing that bringing me back to life. You bringing me back to life. You bringing me back to life.